ค่ะนี่ก็จะเป็นของ อ.สุพรรณสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะ มาดามจะมาวางแนวทางลาวพัฒนา ของสรุปทั้ง 13 เซียน ทั้งผู้ใดลงไปแน่แล้วก็มีแล้วก็ยังบ่ได้ลงเนาะอย่างอ.สุพรรณเนี่ยบ่ทันได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องมาติดตามชมไปพร้อมๆกันเลย ของอ.สุพรรณ7มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ7มาทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็จับคู่เข้าไปตรงๆ แล้วก็เน้นให้แค่2หาง เน้นเข้าไปที่57เข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง มื้อนี้มายาวๆไปนำกันพ่อแม่พี่ใครจะตามของอ.สุพรรณ อ.สุพรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้1กับ6 2ตัว4หาง2ตัว6หางขอโทษขออภัย แต่เน้นให้แค่2หางตลอดเด้เข้าตัวเน้นพร้อมเด้ของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง6 4 6 5 6 7 7 1 8 1 9 1เบิ้ลก็จะเป็น1 1 6 6 3ตัว2หาง6 8 1 6 9 1 4ตัว1หาง6 4 8 1 2ตัวเน้น2หางเน้นที่6 4 8 1 3ตัวเน้นหมดเลย4ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณกราบขอบคุณขอบคุณนั้น อ.สุพรรณเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของแม่มารวยของแม่มารวยก็เข้าไป1441เนาะเข้าตัวกลับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่เน้นให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งเอาเพราะว่า บ่รู้คือกันแต่ก่อนหน้านั้นเพิ่นเคยเว้าว่า เน้นแล้วบ่เข้าว่าซั่นเพิ่นว่า บ่เข้าตัวเน้นเพิ่นเลยให้FC พิจารณาเอาไปตรงกับ ใจ FC ตัวใดก็จัดไปเนาะค่ะเนาะอ่ะของแม่มารวย ให้มาวันนี้รูด0กับ1 2ตัว10หาง09 08 06 05 02 19 18 16 15 12แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแม่มารวยกราบขอบคุณขอบคุณแม่มารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเจตาพารวย ของเจ๊ตาพารวย ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปให้แล้ว แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจเด้อค่ะเด้อ ที่ฝากมาให้เพิ่นเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ อันมาดามต้องกราบขอโทษขออภัย คันเอ่ยชื่อหลายมาดามก็สิมีปัญหาอีกพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาให้เข้าใจตรงกันโลดสำหรับผู้ฝากมาให้ เพราะว่าสลงสลิปมาดามก็ส่งให้เจ๊ตาเบิ่งหมดแล้วคือกันเนาะ อ่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ แล้วก็ส่งให้ผู้อันเพิ่นที่ฝากมาหมดแล้วเนาะ เจ๊ตาพารวยนี่สูตรเต็มเด้อค่ะ จะมีสูตรเน้นสูตรเจาะให้เด้อ รอแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดามอ่านตัวนี้แล้วสิได้เอามาเทียบใส่กัน เพราะว่าของเจ๊ตาสามงวดติดๆ ค่ะ สามงวดติดๆ ที่ผ่านมา ทุกคนเห็นกันแล้ว รู้กันแล้วเนาะ สำหรับ FC ใหม่ยังไม่เห็นยังไม่รู้ มื้อนี้จับตามอง สามงวดติดๆ เจ๊ตาพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาในงวดวันที่ 28 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ วันจันทร์นะคะ 6 กับ 3 สองตัวสี่หาง 63 62 38 37 เบิ้ล 66 33 สามตัวสามหาง 638 637 363 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 36 38 สามตัวเน้นหางเดียว 636 แคปหน้าจอแล้วไปต่อ แคปหน้าจอแล้วไปต่อจังใด ลืมพ่อแม่พี่น้อง สิให้เบิ่งสูตรนี่บัดนี้ ที่เพิ่นตัดออกมาแล้ว เน้นเจาะ เน้นๆ เจาะๆ เม็ดเดียวหางเดียว ของเจ๊ตาพารวย สำหรับคนทุนน้อย 6 เม็ดเดียว สามตัว 638 สองตัวตัดออกมาจากนี้แล้ว สองตัวตัดออกมาจากนี้แล้ว 63 38 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเจ๊ตาพารวยสามงวดติดๆ ลงคลิปให้แล้ว แล้วไปต่อเป็นของลุงทรงค่ะ ของลุงทรงก็ลงคลิปให้แล้วเนาะ ของลุงทรงก็ลงคลิปให้แล้ว อันผู้ใดเป็นแฟนคลับลุงทรง แคปหน้าจอ เพราะว่าของลุงทรงนี่ลงคลิปให้กับ อ.เสรีเนาะค่ะเนาะ กับ อ.เสรี ของ อ.เสรีแตกบนล่าง มื้อนี้ใครสิตามของลุงทรง ของลุงทรงเข้าไปแบบไม่ต้องกลับ แต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่งวดนี้ลุงทรงให้มาเน้นๆ เจาะๆ ลุงทรงให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 0 กับ 7 สองตัวสี่หาง 01 71 80 87 สามตัวสี่หาง 301 208 371 287 เพราะว่าของเพิ่นเข้าแบบบ่ต้องกลับเด้อ 57 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่งเพิ่นบ่เน้นมาให้พ่อแม่พี่น้อง จัดไปตามนั้นเลยเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่งนะคะ เป็นของอเสรีของอเสรีเข้าไปทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง แตกบนล่างนะคะ ลงคลิปให้แล้วประชันกับลุงส่งเนาะประชันกับลุงส่งมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ว่าจะแตกบนล่างอีกไหม แตกทั้งบนและล่างนะคะ ของอเสรีมื้อนี้ถ้าผู้ใดจะตามของอเสรีเตรียมตัวแคปหน้าจออเสรีให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ2 2ตัว4หางอุ้ยเบาคักแล้ว2ตัว6หาง50 55 51 20 25 21บ่เน้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้เน้นมาให้เนาะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอเสรี ของเพิ่นแตกบนล่าง แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นให้มา3งวดนี้ให้มา2เอาแคปหน้าจอเพราะว่าลงคลิปให้แล้วเนาะกราบขอบบุญขอบคุณโอเป็นหวัดเป็นไอพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยลงคลิปไปให้แล้วเนาะของอเสรีกราบขอบบุญขอบคุณอเสรีหลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะแล้วไปต่อเป็นของอปอยเป็ดเนาะของอปอยเป็ดกอดข้อกันมา กอดคอกันมา5กับ7มื้อนี้มาจับตามองผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามองให้น้อยหางแล้วก็มี3ตัวเม็ดเดียวอปอยเป็ดให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ9 2ตัว3หาง49 40เอ้าคือมี49 2อันบนมาดามเฮ็ดของเพิ่นผิดบ่เบิ่งแป๊บหนึ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโอ้ผิดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนแรกเพิ่นให้มาแค่2หางวันนี้เพิ่นมาเพิ่มอีกหางหนึ่งเนาะเขียนผิดตัวอันพ่อแม่พี่น้องเป็น0เด้อค่ะเด้อเป็น0 90ค่ะเป็น90อ่ะผิดอีกคือเก่าเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนสูตรเขียนไว้แล้วเพิ่นมาเปลี่ยนสูตรก็เลยมาดามเลยยืนงงในดงเลขเดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องลบให้ดีๆงามๆก่อนใส่เวลาไปอีกละอยู่ไสน้อแนวลบสันก็ได้สันมาดามเอ้ยบ่ผิดบ่พลาดเป็นไปบ่ได้นะเจ้าเป็น90เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ 2ตัว3หาง49 40 90อย่าลืมไปกับ3ตัวหางเดียวเม็ดเดียว490แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอ.ปอยเปตแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ กราบขอบบุญขอบคุณอ.ปอยเปตด้วยที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเป็นของปูโคราชค่ะปูโคราชเข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะเน้นที่4รูดที่4แต่จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ ให้40ออก41พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่แต่ว่าหากะมาลัง ให้58ออก57มื้อนี้จับตามองของปู่โคราชให้มา รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้3กับ4 2ตัว9หาง31 32 33 41 42 43 21 22 23เน้นที่3รูดที่3เน้นไปที่31 32 33อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ปู่โคราชแล้วไปต่อเป็นของ น้องดาดา หนูดาดาผ้ารวยพ่อแม่พี่น้อง หนูดาดาผ้ารวย ของหนูดาดาผ้ารวยให้56ออก57มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองให้หางเดียวเม็ดเดียวเหมือนเดิม หนูดาดาให้มาลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ เด่น9กับ0 2ตัว หางเดียวเม็ดเดียวไปกลับให้แล้วเรียบร้อย9009แล้วก็3ตัว190 4ตัว2190แคปหน้าจอถ้าใครจะตามน้องดาดากราบขอบบุญขอบคุณน้องดาดาเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเซียนชนะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง เข้าไปที่4เนาะค่ะบนให้4กับ8ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าไปที่4ถือว่ายังไม่หลุด แล้ววันนี้ให้มาเด่นเด้อค่ะเลขเด่นเพิ่นแต่ว่ามาดามเขียนผิดว่าวิ่งรูด เพิ่นเขียนคำว่าเด่นเม็ดเดียวเด่นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างมี1มี3มี6 2ตัว4หาง17 37 67 47ว้ายเด่นจังไดคือเด่น1คือมีแต่7กับ7ลงท้ายเนาะบาทนี่ เนาะ <laughs> แต่ว่ามี3มี6อยู่ดอก มี3มี6มี1นะคะ แต่ตัวติดมี7เม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องเอาพิจารณา7เม็ดเดียวที่ติดนะคะ ตัวติดเอาเบิ้ล11 33 66แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนชนะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครบ่ได้เน้นเด้อค่ะเด้อไม่เน้นเน้นเน้นให้ทุกหางเพิ่นบ่เน้นมาให้นะที่มาดามบ่ได้เน้นให้นะคะ ของหลวงพี่แขกเลขวินเพิ่นกอดข้อกันมามีผู้ใดวินนำเพิ่นบ่บ่มักปานใดแล้วคำว่าวินเนาะย่างบ่เที่ยงเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ <laughs> ย่างบ่เที่ยงบ่เอานำเด้ปวดหัวมั่วเก้าวินนี่บ่มักปานใดเด้วินหัววินเก้านี่เนาะบ่มีผู้ใดอยากวินแล้วอยากได้เจาะๆโลดเจาะเจาะเน้นๆโลดซั่นแล้วเนาะอ้าวผู้ใดสิเอาเจาะๆมื้อนี้เพิ่นเจาะมาให้แล้วค่ะสองหางของหลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้9กับ3เลขติดเลขวินเพิ่นบ่แม่นเลขติดเด้อพ่อแม่พี่น้องเลขวินจับคู่เลขวินก็จะมี1มี3มี6มี9 2ตัว3หาง1 3 6 9 9 6สงสัยเขียนบ่ผิดแน่นอนเพราะว่าเบิ่งหลายรอบอยู่อะแล้ว3ตัว3หาง2หาง3 6 9 1 6 9เพราะว่าเพิ่นเน้น96 69กลับให้พร้อมแล้วเรียบร้อยแค่2หางพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแต่ก็อย่าลืมไปกลับนะคะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ13เซียนดังนี่กะตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังบ่หลุดเข้ากันไปสุคนอยู่พ่อแม่พี่น้องเข้ากันไปหลากหลายอยู่อ่ะต่อไปเป็นของเซียนซุ่มของเซียนซุ่ม7นี่มาทั้งบนทั้งล่างได้นี่ก็ได้ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่างจับคู่ให้ไม่ถึงให้73ออก75 57อ่ะเมื่อนี้มือใหม่ไปใหม่วันนี้วันใหม่ไปใหม่เซียนซุ่มให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้1กับ3 2ตัว4หาง16 1 16 17 36 37เบิ้ลจะเป็น11 33 3ตัว3หาง316 317 3113นะคะ2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่17 36 3ตัวเน้น2หาง1 3 6 1 1 3แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนนมแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคพ่อแม่พี่น้อง แมวน้อยนำโชคกับบ่ทันหลุดเนาะ ยังหนึ่งยังมาให้เห็นนะคะหนึ่งยังมาให้เห็นวันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับแมวน้อยนำโชคจับตามองอ่ะรัวๆจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง หลายนาทีแล้วยาวคักอยู่คลิปนี่แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้7กับ9 2ตัว4หาง71 73 91 94ตัวกันจะเป็น97 3ตัว2หาง4974 497 971เด้อค่ะเด้อ2ตัวเน้น3หางเน้นไปที่71 91 94แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคกราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของอส่งนะคะของอส่งกับบ่ยังบ่หลุดเนาะหนึ่งยังมาให้เห็นนะคะหนึ่งยังมาให้เห็นวันนี้วันใหม่ไปใหม่วันนี้วันใหม่ไปใหม่อส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้3กับ4 2ตัว6หาง31 32 34 41 40 42เบิ้ลจะเป็น33 44 3ตัว1หางก็จะมี2 4 3 4ตัว1หาง6 2 4 3 2ตัวเน้นไปที่2หางเน้นที่3 2 3 4เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอส่งนะคะแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณอส่งที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของปู่07ของปู่07บ่ผ่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อใหม่อ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับปู่07จับตามองปู่07ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้4กับ2 2ตัว9หาง26 27 28 36 37 38 46 47 48เบิ้ลเบิ้ลว่าซั่นเน้นที่4รูดที่4ตัวเน้นตัวเจาะ46 47 48แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่07เนาะแล้วไปต่อเป็นของคนพารวยของคนพารวยกับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะของคนพารวย ไม่ผ่าน มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง คนพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 1 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 33 32 35 01 21 02 แล้วก็ 34 34 ก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีๆ แล้วก็ 3 ตัว 2 หาง 133 132 2 ตัวเน้น 4 หางเน้นไปที่ 33 32 01 02 3 ตัวเน้นหมดเลย 2 หางพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของคนพารวย แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ